สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างมาร่วมงาน Watch Fair
โหรู้สึกดีใจมากครับ ก็วันนี้นะครับตี๋อยากจะมาเชิญชวนทุกๆคนนะครับ แฟนๆ พี่น้องทุกๆท่านนะครับ มางาน Robinson The Ultimate Watch Fair สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ซึ่งจัดงานตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สอง เมษายนนี้นะครับ ใครที่สนใจแบบว่านาฬิกาหรือเป็นแฟนตัวยงของ Smart Watch หรือว่า Limited Edition ต่างๆ ของแบรนด์ชั้นนำทั่วโลกอะครับ สามารถมาที่นี่ได้เลยครับ ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ ซึ่งเราจะมีนาฬิกาแบบครบครันแบบทุกยี่ห้อจริงๆ ซึ่งวันนี้ตี๋ก็มาในนามของแบรนด์ของ Great นะครับผม ซึ่งก็ก็ดีใจมากๆครับที่ผู้ใหญ่ อ่าให้ตี๋มาร่วมมาร่วมเปิดนาฬิกา Eco Eco System ตัวนี้ด้วยครับผม
อย่างวันนี้เราเองได้มีโอกาสเดินดูของแบรนด์อื่นๆด้วยไหมคะ
อะไรนะครับวันนี้
มีโอกาสได้เดินดูงานบ้างแล้วหรือยัง
ได้ดูบ้างครับ ก็โอ้โหในภายในงานก็มีนาฬิกาแบบแบรนด์ชั้นนำต่างๆ เยอะมากเลยครับ แล้วก็มีศิลปินท่านอื่นก็มาเปิดงานด้วยรู้สึกดีใจมากครับที่ที่คนที่รักนาฬิกาเนี่ยได้ได้มารวมตัวกันครับ
อย่างของเราเองมันเข้ากับไลฟ์สไตล์เรายังไงบ้างสำหรับ
เข้ามากครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ใส่แล้วรู้สึกว่าสปอร์ตด้วยเล่นเล่นกีฬาได้ด้วยครับ ครับ ก็รู้สึกว่าเล่นกีฬาแล้วก็สิ่งที่ชอบเลยคือเป็นพลังงานสะอาด คือเขาจะใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์อะครับ ซึ่งเป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์เป็นแบบว่าเป็นนาฬิกาที่ไม่ต้องใช้ถ่านแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่แบบเหมาะเหมาะกับทันสมัยกับพลังงานสะอาดมากครับ
อืมก็เรียกว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์เข้ากับลุคของเราด้วย
เข้าไลฟ์สไตล์กับเราด้วย ครับ
อ่ะสุดท้ายเราให้น้องตี๋ฝากงานนี้กับแฟนๆเชิญชวนมาหน่อยค่ะ
ครับขอเชิญชวนแฟนๆทุกๆคนนะครับ ใครที่ชื่นชอบนาฬิกานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนรุ่นไหนก็ตามนะครับ ที่นี่มีพร้อมให้คุณได้ดูอย่างแน่นอนครับ ที่งาน Robinson The Ultimate Watch Fair สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับผมมาได้เลยนะครับผมจนถึงวันที่ สอง เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ ใครที่ อยากชื่นชอบสไตล์แบบไหนลองมาเลือกชมเลือกดูได้ครับ ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ครับที่นี่ครับ
อ่ะอัปเดตถึงผลงานของเราบ้างช่วงนี้มีอะไรยังไงให้แฟนได้ติดตามบ้างคะ
ครับ ตอนนี้ก็ในปีนี้นะครับจะมีผลงานละครเรื่องเรือนธาตุครับกับทางช่องสามก็อยากจะให้คนติดตามครับเพราะว่าเป็นเป็นพีเรียดเรื่องแรกของตี๋ด้วย แล้วก็ได้เล่นคู่กับน้องอาอายด้วยครับ อยากให้ทุกคนติดตามชมดู เพราะว่าเป็นเรื่องที่เราตั้งใจทำกันมากๆ แล้วเป็น เรื่องที่สื่อสารออกมาเกี่ยวกับความรักของแม่ด้วยอ่าอยากจะให้แบบแม่ๆทุกคนหรือว่า น้องๆที่บ้านหรือใครที่แบบไม่ได้ห่างหายจากการดูละครมานานก็อยากจะให้กลับมาดูละครเรื่องนี้ หรือว่าคนที่แบบชอบชอบละครเรื่องผีอะไรเงี้ยอ่าเรื่องนี้มีครบรสแน่นอนครับ ทั้งดราม่าทั้งความรักทั้งสืบสวนสอบสวนครับ เรื่องนี้จะให้แบบครบทุกรสมากเลยครับ
แอบกดดันไหมคะเพราะเป็นพีเรียดเรื่องแรกของเราด้วย
ก็แอบกดดันครับ แต่ว่าก็โชคดีที่เราได้พี่หนุ่มกิจคอยช่วยครับ พี่หนุ่มก็เป็นทั้งผู้จัดแล้วก็เป็นทั้งผู้กำกับช่วยด้วย แล้วก็ทำให้ ตี๋ได้แบบ แบบว่าพัฒนาฝีมือการแสดงยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็ได้เล่นกับน้องๆที่มากความสามารถอย่างน้องอาอายน้องอันดา น้องนินจาครับ แล้วก็ได้เล่นกับ รุ่นรุ่นใหญ่เยอะแยะอย่างพี่นุ่นศิริพันธ์นะครับ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยอยากจะพัฒนาตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็มีแรงในการแบบ ในการแสดงต่อไปครับ ก็เรื่องนี้ก็เป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญของตี๋เหมือนกัน ก็อยากจะให้แฟนๆทุกคนรอติดตามชมกันได้ครับ ที่ช่องสามนะครับ ประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนี้น่าจะได้รับชมกันทุกคนแล้วครับ
อ่ะอัปเดตถึงเรื่องหัวใจบ้างค่ะ อย่างที่หลายๆคนจับตามองที่ล่าสุดเขาไปแซวในอินสตาแกรมของพี่แอฟ
อุ้ย <laughs> ก็
เออ
เป็นขาประจำครับ ไปแซวพี่แอฟตลอด
ยังไงดีอ่ะ <laughs>
ก็เรียกว่าตามตามปลื้มดีกว่าครับ ตามชื่นชมแล้วก็สนับสนุนคนที่คนที่เราแบบชื่นชอบครับ เพราะว่า พี่แอฟเป็นคนที่วางตัวดี แล้วก็หลายๆคนก็ชื่นชอบเหมือนที่ตี๋ชื่นชอบพี่แอฟอยู่แล้วครับ ก็เลยคิดว่าเราอยากจะสนับสนุนคนที่เราชอบแบบในทุกๆช่องทางในทุกที่ที่เราทำได้ เราอาจจะไม่ได้ทำได้แบบมากเท่าคนอื่น แต่ว่าเราทำเท่าที่เราทำไหวอะไรที่แบบสนับสนุนพี่เขาได้ เราก็พร้อมที่จะทำให้ให้คนที่เราชอบอยู่แล้ว
อย่างแฟนๆเองเขาก็ยังคงแอบลุ้นแอบเชียร์ว่าเอ๊ะจะมีโอกาสพัฒนาไปมากกว่าแบบกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้ก็ เป็นเรื่องของอนาคตเลยครับครับ แต่ตอนนี้เราก็สนับสนุนพี่เขาเต็มที่เท่าที่เราทำได้ เพราะว่าเราก็ปลื้มแล้วก็ชอบในการวางตัวของพี่แอฟครับ
แต่พี่แอฟเองเขาก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาก็ไม่ได้ติดในเรื่องของอายุหรือว่าอะไรนะ <laughs>
ครับ เห็นสัมภาษณ์อยู่ครับ ก็รู้สึก ดีใจครับ เพราะว่า พี่แอฟเขาแบบน่ารักน่ารักกับทุกๆคนอยู่แล้วครับ ก็เลยทำให้เราแบบยิ่งยิ่งยิ่งหลงรักแล้วก็ปลื้มเข้าไปอีก เพราะว่าด้วยความน่ารักของของพี่แอฟครับ ก็อยากจะแบบเป็นส่วนหนึ่งที่จะ support พี่เขาไม่ว่าจะทางไหนก็ตามครับ
อย่างนี้เราพร้อมจะเดินหน้าจีบไหมคะถ้าสมมติว่าพี่แอฟเขาเปิดทางให้ขนาดนี้
เรียกว่าตาม
เออ
ปลื้มตามชื่นชมดีกว่าครับ ครับ
ไม่ไม่ไม่แบบว่ามากกว่านี้หรอไม่อยากพัฒนาหรือว่ายังไงคะ
ให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติดีกว่าอ่า
อ่า อย่างพี่แอฟเองเคยมีโอกาสมาพูดคุยกับเราบ้างไหมคะเกี่ยวกับเรื่องข่าวที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ส่วนใหญ่ก็มี พูดคุยกันตามงานเวลาเจอกันนะครับ กับแบบว่าพูดคุยกันแบบว่า เออแบบส่งกำลังใจที่ดีต่อกัน อย่างเช่นวันสำคัญวันเกิดเขาเงี้ยครับวันเกิดพี่แอฟอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งของขวัญส่งอะไรให้ ก็มีการพูดคุยแบบขอบคุณอะไรครับ ตามปกติอยู่แล้ว
อย่างถ้าสมมติเรามีโอกาสได้เจอพี่แอฟเราจะเกรงไหมเพราะว่าหลายคนก็ต้องจับตามองเรามากขึ้นแน่นอน
เจอพี่แอฟก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่เจอครับ เหมือนเป็นความรู้สึก ใหม่แล้วก็เหมือนความรู้สึกแรกเจอทุกครั้งนะครับ เพราะว่าพี่เขาเป็นคนที่น่ารักมากๆครับ
เรียกว่าเป็นสเปคต้นแบบได้ไหมคะ
เรียกว่าเป็นผู้หญิงในดวงใจ
เออ อย่างนี้เราต้องทำคะแนนกับน้องปีใหม่ด้วยไหม
อันนี้ก็ อ่าแอบทำอยู่แล้วครับเพราะว่าเพราะว่าก็มีส่ง ของขวัญให้พี่แอฟแต่ว่าก็เลือกตุ๊กตาที่น้องปีใหม่ชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่ผ่านมาพี่แอฟเองก็มีส่งเค้กวันเกิดมาให้เราด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับพี่แอฟก็น่ารักกับตี๋ ครับ
ก็เรียกว่าเป็นฝ่ายคอยสนับสนุน support พี่แอฟ
ใช่ครับเหมือนแบบว่าต่างต่างฝ่ายต่างสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆก็รู้สึกดีใจครับที่มีมีพี่อีกคนหนึ่งที่แบบน่ารักแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ ที่ ที่ดีสำหรับเราครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ